สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแนวทางรัฐบาลไทยผ่านทางช่องของเซียนหนุ่มอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้เนาะแอดก็จะเอาตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะค่ะในคลิปนี้ก็จะมีของลุงส่งเนาะค่ะ ของลุงส่งเขาตัวเด่นเนาะเขาแต่ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดจับคู่เกือบมาแต่ยังไม่มาเนาะให้26ออก1ออก61แนวทางวันที่16ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็ของอ.สุพรรณค่ะ ของอ.สุพรรณก็เกือบมาให้เลขกันที่62ออก61เนาะแนวทางให้60 62มา61ค่ะ กันมาออกตัวกลาง <laughs> เนาะแล้วก็เลขดับล่างของอ.สุพรรณดับบนดับล่างนี่น่าจับตามองเนาะของอ.สุพรรณแล้วก็ของนับเงินค่ะในคลิปนี้ของนับเงินแล้วก็ของป้าสระแก้วเนาะแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดฝากติดตามฝากแนวทางของทั้ง4เซียนไว้เนาะมักเซียนใดลองไว้วิเคราะห์พิจารณากันเบิ่งกับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดอันในคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากทั้ง4ท่านค่ะที่ให้มาวางทางช่องแล้วก็ FC แฟนคลับที่ติดตามรัฐบาลไทยผ่านทางช่องของเซียนหนุ่มอยู่เนาะบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่กราบขอบคุญขอบคุณหลายๆค่ะที่เปิดอกเปิดใจมารับชมแล้วก็รับฟังมาหามาต่อที่ของลุงส่งกันก่อนเนาะตามต่อนะคะเอาไว้ไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับรัฐบาลไทยต่องวดของลุงส่งเนาะค่ะก็เข้าที่ตัวเด่นค่ะอย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้นเนาะเข้าตัวเด่นเด่นที่6 2ตัวจับคู่ไปบ่ฮอดเกือบมาแต่หลุดไปเนาะตามต่อค่ะตามต่อวันที่1พฤศจิกายนเนาะสำหรับรัฐบาลไทยวิ่งบนล่างของลุงส่งให้เด่นที่6กับ8ค่ะ2ตัว6หางเน้นทั้ง6หางเลยเนาะ2ตัว6หางให้ที่06 26 46 38 85 89เน้นทั้ง6หางเนาะค่ะแล้วก็เลข3ตัวให้ที่906 626 946เน้นๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยมักตัวใดจิ้มตัวนั้นเนาะค่ะอาจจะมีหลายตัวให้ตัวเลือกแต่ว่าเก็บไว้พิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะแนวทางเพิ่นให้มากราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับของลุงส่ง มาต่อที่ของอ.สุพรรณ ของอ.สุพรรณหลุดไปต้องขออภัย FC เนาะ ให้เลข 60 กับกัน 62 ออก 61 เนาะค่ะ แนวทางเฉียดไป 1 แต้ม แล้วก็ 68 ออก 96 แนวทางของอ.สุพรรณงวดที่แล้วก็ดับล่าง 4 แล้วก็ดับบน 5 เนาะ จับตามองเลขดับของอ.สุพรรณดีๆเนาะ มาตามต่อค่ะ ต่องวด ของอ.สุพรรณสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างรัฐบาลไทยต่องวดค่ะ ให้เด่นที่ 8 กับ 9 สองตัวให้ที่ 82 83 86 92 93 96 เน้นที่ 83 กับ 93 ค่ะ เลข 3 ตัวให้ที่ 8 183 193 เนาะค่ะ เลข 3 ตัวเนาะ เลข 2 ตัวกันอีกตัวหนึ่งเนาะ กันที่ 89 เลขดับบน งวดนี้ดับบนที่ 4 ดับล่างที่ 7 เนาะค่ะ เอามักชอบแบบใดแคปหน้าจอแล้วไปต่อลองเบิ่งเนาะ เก็บไว้เหมือนเดิมพิจารณาเนาะ แคปไว้แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ รัฐบาลไทย ช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยได้ลงให้ โดนๆมาลงเทื่อเนาะ เพิ่นแนวทางเพิ่นก็ให้มาได้หลายมื้อแล้วเนาะ ต้องขออภัย FC แฟนคลับสำหรับแนวทางที่รอคอยเนาะ ทางช่องของเซียนหนุ่ม มาต่อที่ของนับเงิน ของนับเงินก็หลุดเนาะค่ะ เอาใหม่ค่ะ ไปต่อและตามใหม่สำหรับรัฐบาลไทยวันที่ 1 ของนับเงินน้อยๆเน้นๆบ่หลายหาง แนวทางรัฐบาลไทยสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้นับเงินให้เด่นที่ 2 ค่ะ รองที่ 5 สองตัวให้ที่ 52 32 51 แล้วก็ 22 ค่ะ เน้นที่ 52 กับ 35กับ 32 ค่ะ แนวทางเลข 2 ตัวของนับเงินเนาะ ให้มาแค่ 4 หาง 4 คู่เนาะ แนวทางรัฐบาลไทย แล้วก็เน้นให้ที่ 53 กับ 32 ค่ะ หน้าจอเนาะ มักชอบจัดไปค่ะแนวทางต่องวด มาต่อที่ของป้าสระแก้ว ของป้าสระแก้วงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะ หลุดเหมือนกันสำหรับแนวทาง ไปต่อค่ะตามใหม่เนาะค่ะ รัฐบาลไทยต่องวด เข้าไปใหม่มา สายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของป้าสระแก้วให้เด่นที่ 8 กับ 7 ค่ะ สองตัวให้ที่ 87 85 82 74 เน้นทั้ง 4 หางเนาะค่ะ เน้นทั้ง 87 85 82 แล้วก็ 74 เลข 3 ตัวให้ที่ 647 528 587 แคปหน้าจอนะคะ ตามต่อและไปใหม่ แนวทางรัฐบาลไทยมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะ ในคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากป้าสระแก้ว นับเงิน แล้วก็ของ อ.สุพรรณเนาะ แล้วก็ลุงส่ง แนวทางดีๆ ที่ให้มาต่องวดเนาะค่ะ เอาไว้เป็นแนวทาง เลขทุกตัวนะคะ ย้ำเตือนเสมอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังก็ต้องขอโทษขออภัยล่วงหน้านะคะ มักเซียนใดจัดเซียนนั้นเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ แล้วก็ FC แฟนคลับทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้ามักเนาะ ถ้าบ่มักก็กดให้ได้คือเก่าเด้อค่ะ <laughs> กดให้ได้เหมือนเดิม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิป โดนๆ มาเทื่อค่ะ รัฐบาลไทยอาจจะเงียบเหงาแน่ ส่วนมากลาวมันต่อเนื่องต่องวดเนาะ จันทร์พุธศุกร์ ไปต่อและตามใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ